หนี้สาธารณะสูงแต่ถ้าหนี้ประชาชนต่ำ ยังไงเราก็ประเทศก็เจริญครับเพราะว่าการกู้ของประเทศอื่นเขากู้ไปลงทุน กู้เพื่อให้ประชาชนมีงานทำกู้เพื่อให้อุตสาหกรรมภายในประเทศเติบโต แต่ประเทศไทยครับ ครับ หนี้ภาคเอกชน สิบหกล้านล้าน สิบหกจุดสี่ ครับ สิบหกจุดสอง ครับ ดังนั้นเมื่อประชาชนมีหนี้มากกว่ารัฐบาลประชาชนก็แสดงว่าไม่มีกำลังซื้อเมื่อไม่มีกำลังซื้อเศรษฐกิจก็แย่เมื่อแย่ก็เก็บภาษีไม่ได้ครับเมื่อเก็บภาษีไม่ได้เนี่ย มึงจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ไหม ผมถึงบอกประเทศไทยโอกาสล้มเยอะมากเพราะอะไรเพราะหนี้ภาคเอกชนเสือกมากกว่าหนี้รัฐ แต่ประเทศอื่นหนี้รัฐก็เยอะแต่เอกชนเขายังอยู่กันได้เขาก็มีเงินเสียภาษีเขาก็มีเงินชำระหนี้ใช่ไหมครับ แต่ประเทศไทยดีๆครับ แม่งวันนี้ เอกชนก็ไม่มีปัญญาเสียภาษีธุรกิจก็ใจกำลังจะเจ๊งคนก็ตกงานรัฐบาลเก็บภาษีได้น้อยแต่เสือกหนี้เยอะอีก เราจึงวันนี้เรากำลังจะล้มนะครับเพราะว่าอะไรเพราะหนี้มันเยอะเหลือเกิน รัฐบาลวันนี้ต้องเสียภาษีปีหนึ่งสองแสนสองหมื่นล้านครับ ดอกเบี้ยนะ ดอกเบี้ยที่ประเทศไทยต้องจ่ายทุกปีนะครับเงินที่เก็บภาษีก็ได้น้อยอยู่แล้วเนี่ยยังต้องส่วนหนึ่งนะ เอาไปจ่ายแค่ดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลดต้นทุนไม่ได้ลดอะไรเงินต้นนะครับ วันนี้ประเทศเราเสียภาษีปีหนึ่งสองแสนสองหมื่นล้านนะพี่น้องรู้ไหมเนี่ย หนี้สาธารณะประเทศไทยนะ แปดสิบสองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ กู้โดยตรงจากกระทรวงการคลัง สิบเจ็ดจุด เจ็ดศูนย์ กู้โดยรัฐวิสาหกิจ เป็นไง นี่นะล่าสุดหนี้เรานะครับ ปีหกแปด งบประมาณที่กำลังจะจัดสรรกันนี่นะครับ ตอนนี้ปีหกเจ็ดนี่ยังไม่ได้จบเลยนะ ใช่ไหม ด้วยรายได้ขนาดนี้การจัดงบประมาณขาดดุลแสดงว่าต้องกู้เพิ่มใช่ไหมครับ เพราะรายรับ มันน้อยกว่ารายจ่ายไงเมื่อเช้าผมดูข่าวเห็นแวบๆนะครับ มีเราเก็บภาษีได้เท่าไหร่ครับ ประมาณแปดแสนล้านใช่ไหม แต่เราต้องมีการใช้จ่าย ไปล้านกว่าล้านล้านใช่ไหมครับ ขาดทุนนะครับ ดังนั้นแสดงว่าประเทศเราต้องกู้ต่อครับ การกู้ประเทศไทยเป็นการกู้มาใช้จ่ายนะครับ ไม่ได้กู้มาลงทุนนะครับ มันจึงต่างจากประเทศอื่น อันนี้ผมนั่งเถียงกันนักวิชาการบางคนนะ ที่บอกว่าญี่ปุ่นหนี้เยอะกว่าเราเขายังไม่กลัวเลย ประเทศไทยหนี้น้อยกว่าจะกลัวอะไร กูกลัวดิ เพราะประเทศไทยมึงกู้มาใช้อ่ะ คุณกู้เงินมาเพื่อเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว กับกู้เงินมาซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูก คุณว่าหนี้ไหนที่น่ากลัว ใช่ไหม การกู้เงินมาลงทุนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขายข้าวเหนียวส้มตำเนี่ย ยังมีโอกาสที่จะรวยใช่ไหม แต่มึงกู้เงินมาซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้ลูกเนี่ยได้มีประโยชน์อะไร ลูกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียน แล้วก็ต้องเติมน้ำมันอีก มีแต่รายจ่ายนะ ต้องค่าบำรุงรักษาใช่ไหม เผลอๆแม่งไปชนกันตายหาอีก เห็นไหมครับ ดังนั้นการสร้างหนี้นะครับ บางอย่างเนี่ย ยิ่งสร้างยิ่งรวย แต่หนี้บางชนิดยิ่งสร้างยิ่งจน เออ ใช่ไหม แล้ววันนี้หนี้ประเทศไทยนะครับ ถ้าปีหน้าคุณยังกู้อีกต่อนะครับ แล้วเศรษฐกิจแย่ลงนะครับ ก็แสดงว่าอะไรครับ จี ดี พี ก็ต่ำลงอีก ฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ระหว่างหนี้กับ จี ดี พี ก็ยิ่งจะสูงไปกันใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เออ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มี เป็นประเทศที่มีหนี้สูงเป็นอันดับ ยี่สิบเจ็ด ของโลกครับ